เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
นี่ทาจิบานะคุงสบายหรือเปล่า
ครับ สบายมากเลย
<laughs> ดีจังเลย
อะไรเนี่ยอะไรกันสถานการณ์ฟินๆแบบนี้น่ะ
หลังของทาจิบานะคุงเนี่ยกว้างกว่าที่คิดไว้อีกนะ
เหรอ
ใช่ถ้าฉันไม่ยืดเยอะๆก็ถูไม่ทั่วเลยอ๊ะ
อ๋อ
อย่ามองนะถ้าหันมาตอนนี้แล้วก็จะไม่ให้อภัยจนตายเลย
เป็นยังไงบ้าง ครับ โอ้ฮะ โอ้โห โอ้ย ฮะ โอ้โหโอ้โห
คุณพี่
เออเอ้ย ฮะ ว้าฮะ
ถ้าไม่รีบตื่นเดี๋ยวก็ไปสายหรอกนะถูกอาจารย์ดุมิยะไม่รู้ด้วยแล้วนะ จ้า
จะมาปลุกทำไมเนี่ยยายมิยะ
ทำไมพูดแบบนี้เล่างั้นต่อไปจะไม่มาปลุกอีกแล้วนอนไปจนตายเลยก็แล้วกันพี่บ้า
ตอนอายาซึจิซึคาสะ part แรกหลอกล่อ เฮ้ยยายมิยาเนี่ยกำลังจะได้เรื่องแล้วเชียวอีกนิดก็จะได้เห็นคุณอายาซึจิ
เห็นฉันทำไมเหรอ
เออฮะ
อรุณสวัสดิ์ทาจิบานะคุง
เออ อรุณสวัสดิ์คุณอายาซึจิ
หืม
เงอะอะไรเหรอ
ทำหน้าลามกยังไงก็ไม่รู้สิ
มาไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
จริงเหรอ
จริงจ้าจริงจ้า
อรุณสวัสดิ์คุณอายาสึจิ
อรุณสวัสดิ์ยาโยยจัง
โอ้ยตั้งแต่งานสถาปนาโรงเรียนเมื่อคริสต์มาสอีฟเมื่อปีที่แล้วเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมาได้เดือนหนึ่งแล้ว
ใส่จริงๆด้วยฮะ
และพวกเราสองคนก็เริ่มคบกันตั้งแต่นั้นมา
ที่ห้องนะ
บางทีผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลย ผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้แถมฉลาดขนาดนั้นจะมาเป็นแฟนผมได้
มีอะไรอีก
เปล่าไม่มีอะไร ได้เป็นแฟนคุณอายาสึจิเนี่ยมีความสุขจังเลย
ช่างเรื่องนั้นก่อนเถอะการบ้านที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยหรือยังล่ะ
ยังหรอกที่จริงแล้วมันง่วงมากๆเลย
เฮ้ยตั้งใจหน่อยได้ไหมจะสอบปลายภาคอยู่แล้วนะ ปีหน้าก็มีสอบเข้ามหาวิทยาลัยรออยู่อีก
ขอโทษนะครับ ยังเหมือนเดิมเลยเธอยังคงเป็นผู้นำที่เข้มงวด
อีกไม่นานก็จะสอบปลายภาคของนักเรียนปี2แล้วนะคะแต่ก่อนหน้านั้นยังมีกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียนอยู่อีกอย่างใช่ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีจะมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนสำหรับปีการศึกษาหน้า ซึ่งห้องของเรานั้นก็ได้ส่งคุณอายาสึจิเป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งค่ะเพราะเป็นการเลือกตั้งครูเลยไม่ได้บังคับว่าต้องลงคะแนนให้แต่ก็อยากให้สนับสนุนในฐานะเป็นเพื่อนร่วมห้องของเราเอาล่ะตบมือ
จากประสบการณ์เป็นกรรมการห้องและกรรมการจัดงานสถาปนาโรงเรียนฉันก็ตั้งใจที่จะเป็นประธานนักเรียนค่ะ ที่ทำให้ทุกคนได้สนุกกับกิจกรรมในโรงเรียนขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้
เราสนับสนุนอยู่แล้วล่ะคุณอายาสึจิ
ถ้าเป็นคุณอายาสึจิแล้วก็ต้องได้รับเลือกอยู่แล้วล่ะ
อีกหนึ่งสัปดาห์จะลงคะแนนช่วงเที่ยงของวันนี้ที่บอร์ดในสวนหย่อมจะประกาศรายชื่อผู้ลงรับสมัครทั้งหมดซึ่งจะสามารถโหวตได้เรื่อยๆเลยนะคะจะเลือกใครก็ได้ขอให้ดูให้ดีๆตั้งใจคิดก่อนเลือกนะ
อยากรู้นะสิว่านอกจากคุณอายาสึจิแล้วมีใครอีกบ้างนะ
ก็นิดหน่อยละ
โธ่เอ้ยรู้อย่างนี้ฉันน่าจะลงสมัครด้วยอ่ะ พูดอะไรของเธอเราจะเรียนจบอยู่แล้วนะ
มิยะจัง ฉันอยากกลับแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะเพิ่งจะเริ่ม เอาขึ้นบอร์ดแล้วล่ะ
ไหนนั่นไงโอ้ยคราวนี้มี4 คนเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นสิ
โอ้โห
โอ้
ฮะ
ฮะ
พยายามเข้านะ
ฉันจะเชียร์นะ
ทุกคนขอบคุณนะ เอ๊ะมีเด็กปีสองมาปนคนหนึ่งด้วยอ่ะ
กล้าหน้าดูเลยแฮะ
ฉันว่าฉันไม่น่า
ก็บอกว่าอย่าหนีไงเล่า นี่เป็นการฝึกให้ซาเอจังหายจากโรคขี้กลัวนะ ทั้งมิยะแล้วก็ทั้งไอจังก็คอยเชียร์อยู่แล้วนี่นะต้องพยายามเอาชนะให้ได้สิ
เราจะเชียร์นะ
เข้าใจแล้ว จะลองพยายามดู
มันต้องอย่างนั้นสิ
จะประกาศชื่อรองประธานนักเรียนแล้วสินะ โรงเรียนของเราใช้ระบบให้ประธานนักเรียนที่ได้รับเลือกระบุตัวรองประธานเอง เรียกว่าเป็นตัวกำหนดการลงคะแนนเลยล่ะ
คุณอายาสุจิเลือกใครเป็นรองประธานเหรอ
เป็นความลับ
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
ยี่
หรอใช้ไม้นี่เองเหรอเนี่ย
คุณอายาสุจิหมายความว่ายังไง
ก็ทาจิบานะคุงน่ะตอนที่มาช่วยทำงานกรรมการงานสถาปนาโรงเรียนช่วยฉันได้ดีมากเลยล่ะ แล้วก็รู้วิธีการทำงานของฉันแล้วด้วย ไม่มีปัญหาใช่ไหม
เอ๊ะเง่
จุนอีจิ
เขารู้ มีอะไรเหรอ
ไม่ต้องมาถามเลยนะนั่นมันอะไรกันน่ะ
นั่นไหนเหรอ
เอาเถอะนะดูซะสิ
โอ้ย เจ็บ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 ฮะ เออฮะ
เจ๋งไปเลยคุโรซาวะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เอ๊ะ
ใจกล้าน่าดูเลยฮะ ก็เห็นเห็นอยู่แล้วแบบนี้มาสารภาพรักออกสื่อเลยอ่ะ
สารภาพรักออกสื่อเหรอ เยอะ
นี่แบบนั้นน่ะหมายความว่ายังไง
ไม่รู้เลยนะจริงๆจ้ะก็ผมไม่เคยคุยกับผู้หญิงคนนั้นเลยนี่ พูดจริงๆนะ
งั้นก็ช่างเถอะดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องจริงๆด้วย
ใช่จ้า
อีกอย่างยังไงถ้าฉันชนะก็จบเรื่องแล้วจะลองพยายามดูนะ
ใจกล้าน่าดูเลยฮะก็เห็นเห็นอยู่แบบนี้มาสารภาพรักออกสื่อเลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเจ็บ
อย่ามัวแต่เหม่อสิเพราะนายบอกว่าอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับฉันและมาขอให้ติวหนังสือให้ฉันถึงมานั่งสอนให้ทุกวันอยู่แบบนี้ยังไงเล่า
ขอโทษครับ
นี่คงจะนึกถึงเรื่องสารภาพรักออกสื่อใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย ขอโทษครับผมโกหกนะครับ เฮ้ย แต่ว่านะ
ฮะ
ทำไมเขาต้อง ชื่อคุโรซาวะสินะ จะต้องระบุให้ผมเป็นรองประธานนักเรียนด้วยล่ะ ทั้งๆที่วันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้จักชื่อของเธอด้วยซ้ำ
ไม่เห็นจะต้องสงสัยเลย
หืม
ก็ทำเพื่อประชดฉันยังไงล่ะ
เฮ้
ฉันไม่สนหรอกว่าพ่อใครจะเป็นเทศมนตรีอะไร แต่เธอออกจะถือศักดิ์ศรีซะเหลือเกิน แล้วก็คอยมาหาเรื่องฉันอยู่ได้ ครั้งนี้ที่ระบุชื่อนายก็เหมือนกันคงจะวางแผนเพื่อทำให้ฉันไขว้เขวแล้วก็เถียงไม่ออกนะสิ
อย่างนั้นเหรอ
ทำไม ผิดหวังที่นั่นไม่ใช่การสารภาพรักจริงๆน่ะเหรอ
เงยไม่ได้หมายความอย่างนั้น เรื่องนั้นไม่มีทาง ถ้าอย่างนั้นให้ผมไปปฏิเสธเรื่องเป็นรองประธานนักเรียนกับคุณคุโรซาวะเลยดีไหม
ไม่ต้องก็ได้นะ ฉันชนะเลือกตั้งก็จบแล้วล่ะ
จริงสิ นั่นสินะ
อีกอย่างป่านนี้คณะกรรมการเลือกตั้งคงทำโพลก่อนลงคะแนนแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ยายนั่นก็จะรู้เองว่าตัวเองห่างไกลกับคนอย่างฉันมากถึงขนาดไหนนะ เอาเป็นว่าลงมือทำการบ้านได้แล้วจนง่ายๆแค่นี้รีบๆทำให้เสร็จซะสิ
ครับ แต่จะว่าไปแล้วคุณอายาสึจิ
ฮะ
คุณอายาสึจิน่ะทำไมถึงสมัครลงเลือกตั้งประธานนักเรียนล่ะ
ไม่เห็นจะต้องถามเรื่องนั้นเลยคะแนนผลการเรียนก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังได้เปรียบตอนไปสมัครสอบหรือว่าสมัครงานอีกด้วย
เออ <laughs> นั่นสินะ อ๋อฮะ
ฮะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
ที่สามเหรอ ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะคุณอายาสุจิเป็นที่รู้จักมากกว่าทั้งเป็นกรรมการงานสถาปนาโรงเรียนด้วยทำกิจกรรมต่างๆตั้งเยอะแยะ
นั่นน่ะสิ แบบนี้มันแปลกชัดๆเนอะฉันก็ว่ามันแปลกออก ฉันไม่ยอมหรอกนะ
เจ๋งไปเลยคุโรซาวะ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อเธอก็ชนะใสๆ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก การเลือกตั้งเพิ่งจะเริ่มขึ้นเองนี่ การต่อสู้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
เออคุณอายาสึจิ ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรหรอกนะ กว่าจะถึงวันลงคะแนนยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาคืนทีหลังก็ได้ อืม คุณอายาสึจิ ฟังอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะ อ๋อ โทษที พอดีมีเรื่องคิดนิดหน่อยนะ
เออ ไม่หรอก
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ
ฮะ
แค่ผลโพลรอบแรกออกมาเท่านั้นเองนี่ ถึงยังไงครั้งนี้ คุณคุโรซาวะก็คงใช้อำนาจพ่อปูทางเอาไว้ก่อนเท่านั้นเองแหละ
เอ๊ะ หมายความว่า
ก็อย่างเช่น ใช้เส้นสายพูดให้โหวตให้อะไรแบบนี้ไงล่ะ
ยายนั่นทำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไงก็คงอยากจะเอาชนะฉันให้ได้นะสิ แต่ไม่เป็นไรหรอก
หืม
เป็นต่อได้ก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแหละ
มั่นใจว่าจะชนะเหรอ
นายคิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะ ฮะ
นั่นสิ
คุณอายาสจิใบปลิวหาเสียง พิมพ์เสร็จแล้วนะ
ขอบใจมากเลยยาโยยจัง
<laughs>
<laughs> ถึงเราจะเริ่มต้นด้วยการเสียเปรียบ แต่ฉันก็ยังไม่คิดที่จะยอมแพ้หรอกนะ ต้องขอแรงให้ทุกคนช่วยด้วยนะ รบกวนด้วยค่ะ
วางใจได้เลย
โอ้
โปสเตอร์หาเสียงเหรอ
ใช่โปสเตอร์หาเสียงก่อนหน้านี้ที่ลมพัดกระโปรงคุณอายาสจิเปิดและผมนึกขึ้นได้
อ๋อ แล้วทำไมถึงนึกออกตอนนั้นล่ะ
ตอนนี้ยังเป็นรูปที่ใช้ตอนประกาศลงสมัครอยู่ใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนให้มันน่าดึงดูดกว่านี้ถ้าใช้โปสเตอร์หาเสียงที่นำเสนอได้ดีเราก็ต้องได้รับเลือกอยู่แล้วล่ะ
เออคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ
แต่ว่าโปสเตอร์ของฮานาซุโนะคุงถูกเขียนเล่นจนเละแล้วนะ
ไม่ต้องห่วง
เออ
คุณอายาสจิไม่โดนทำแบบนั้นหรอก
แน่ใจนะ
ชัวร์ป้าบเพื่อชนะการเลือกตั้งยังไงล่ะ
แม้ถ้านายพูดขนาดนั้นแล้วก็
ชัยโยงั้นถ่ายกันเลยนะ
อ๋อ
ไปยืนตรงนั้นสิ
เออ
งั้นเริ่มเลยนะ
แบบเนี้ยเหรอ
อืมใช่ใช่ ลองเอียงตัวนิดนึงได้ไหม
แบบเนี้ยนะ
ยิ้มหน่อยสิ
<laughs>
เอาละเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เออเอ้ยสนุกแฮะรู้สึกเหมือนหนังสือปลุกใจเลยแล้วก็คราวนี้เนี่ยลองนั่งดูไหม
เอ๊ะให้นั่งเหรอ
แบบนั้นมันน่าดึงดูดกว่านี่นา เออลองยกเข่าขึ้นมาหน่อยไหมเหมือนตอนเล่นพละน่ะ
อืม
โอ้โหย ทีนี้ก็ยืดขาออกมาหน่อย เออแล้วก็ลองเอนตัวนิดนึงนะ โอ้ โหโหย งั้นคราวนี้ลองนั่งไขว่ห้างดูนะ ลองถอดถุงเท้าดูด้วยไหม เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้
อืม
เฮ้ยฮะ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 อ้า
ลุ้นน่าดูเลยอะ
มัชโย
เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เลยอ่ะ
ผลจากโปสเตอร์สินะ
อย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
ฮะ แต่ว่าสุดยอดเลยนะที่คะแนนไล่ตามรวดเดียวแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าทุกคนนั่นแหละ ทุกคนช่วยกันทำให้ฉันมาถึงขนาดนี้ได้ อีกไม่นานก็ถึงวันลงคะแนนแล้วยังไงก็ช่วยกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะ
โอ้
เอาล่ะลุยให้เต็มที่เลย
แล้วที่จริงทำยังไงถึงไล่ตามทันเหรอ
<laughs>
ฮะ
อยากรู้เหรอ
เออเปล่า ไม่เลยจ้า
ก็คะแนนเสียงของสาวๆที่ชอบฮานาโซนุคุงที่เทมาให้กับฉันมันก็เหมือนจะเยอะทีเดียวเลยล่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาเรื่องหนังสือโป๊ไปแฉในโรงเรียน ผู้หญิงก็เลยถอยกันกราวเลยสินะ
เพราะฉะนั้นนายก็อย่าทำเรื่องไม่เข้าท่าล่ะมันจะส่งผลถึงคะแนนเสียงฉันด้วย
จะจำขึ้นสมองเลยจ้ะ
นี่จะเอายังไงดีล่ะ
ขืนปล่อยไว้แบบนี้ได้ถูกน้ำหายไปจริงๆเลยนะ
นี่คุโรซาวะ
เงียบหน่อยจะได้ไหม ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่
นี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว เราก็คงต้องใช้แผนสุดท้ายกันแล้วละมั้ง
หืม
เฮ้คุยเหรอ
คุโรซาวะบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย ช่วยไปหาพร้อมกันเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
อืม
นี่รู้หรือยัง เห็นว่าคุโรซาวะจะสารภาพรักแล้วนะ
หลังโรงเรียนนั่นเหรอ รู้แล้วรู้แล้ว
คุโรซาวะอาจจะกลั้นใจจับทาจิบานะคุงกดเลยก็ได้นะ
ย่างมาเลยอย่างนั้นเหรอเท่จังเลยอะ
<laughs> แต่ว่าอย่างคุโรซาวะคงจะกล้าอยู่หรอก
นั่นนะสิ
ตรงนู้นไงล่ะ คุโรซาวะเราอยู่ตรงนู้น
เหรอ
แบบนี้มันสารภาพรักออกสื่อเลยไม่ใช่เหรอ
เออฮะ หรือว่า อืม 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 เออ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 
ลึก ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์มา
เออ ไม่หรอก เออคือแบบว่า
ขอโทษนะ
ฮะเออ
ขอโทษ ที่จู่ๆก็เรียกออกมา แล้วก็ ระบุชื่อนายเป็นรองประธานด้วย ทั้งๆที่ยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เอ่อเรื่องแค่นั้นไม่เป็นไรหรอกแต่ตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ฮะ
ฉันคิดว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเนอะ
เอ๊ะ
เรื่องทาจิบานะคุงคบอยู่กับคุณอายาสุจิน่ะ แค่ดูก็รู้แล้วล่ะนะ แต่ว่ายังไงฉันก็ตัดใจไม่ได้หรอก
ฮะ อืม อืม ขอโทษนะคุณคุโรซาวะคือยังไงผมก็เออฮะ เอ้ย
อย่าพูดมากกว่านี้เลยนะ ฉันรู้ไม่เป็นไรหรอก
อืมโอ้โหยหน้าหน้าอกนี่ ใหญ่กว่าที่เออ
แต่ว่า
เออ
อยากให้นายรู้ความรู้สึกของฉันเอาไว้นะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ฮะ
朝を運ぶバイクの音が僕に時の流れ告げ、もうどこへも行けない気持ち、君に渡す覚悟決めた。未来に散りばめた予定は隣に君がいてほしい。息を吸って吐き出す言葉は幾度もため息に変わるけど、伝えたい言葉はたった一つだけ。好きだよ僕の告白。
ตัวอย่างตอนต่อไป
ทาจิบานะคุง
ครับ อะไรเหรอครับ
รู้ไหมว่าทำไมต่อยมวยถึงต้องใส่ฟันยางด้วย
เอ๊ะ ไม่รู้ละเอียดนะ
ก็เพราะว่าเพื่อไม่ให้ไปกัดในช่องปากจนเป็นแผลไงล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะเอาฟันยางที่พกเอาไว้มาใช้ซะนะทาจิบานะคุง
ทำไมล่ะ
แล้วก็กัดฟันไว้ให้แน่นๆด้วยล่ะ
ทำไมต้องทำล่ะ ตอนต่อไปรอบตัดสิน
แหมทาจิบานะคุงใส่ฟันยางแล้วดูดีเชียว
เหยไม่เห็นจะดีใจเลย ว่าแต่แววตาน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้